สวัสดีครับ ผมนายธนภูมิแสวงสาย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบสอง วันนี้ผมจะมากล่าวบทสุนทรพจน์เรื่องวันครูครับ ในวันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี เป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระคุณผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ วันนี้จึงได้รับขนานนามว่าวันครูแห่งชาติ ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญที่ศิษย์ทุกคนจะได้ระลึกถึงพระคุณของครูที่ได้สั่งสอนอบรมและปลูกฝังสิ่งดีๆแก่ลูกศิษย์ทุกคนครับ คำว่าครูไม่ได้หมายถึงเพียงผู้ถ่ายทอดความรู้จากตำราเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้ชี้แนะแนวทางชีวิต สั่งสอน อบรม บ่มเพาะความคิด และหล่อหลอมให้ศิษย์ทุกคนเติบโตขึ้น และเป็นคนดีของสังคม ครูจึงเปรียบเสมือนผู้จุดแสงสว่างในความคิด เหมือนเทียนเผาผลาญตอนตนเองส่องทางให้แก่ผู้อื่น แม้จะเหนื่อยยากเพียงใด แต่ก็ยังคงทำด้วยหัวใจแห่งความเมตตาและเสียสละ หากเราย้อนมองไปในชีวิตประจำวัน จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าสู่รั้วโรงเรียน ครูคือผู้ดูแลเอาใจใส่เราในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาความรู้ การปลูกฝังวินัย คุณธรรม หรือแม้แต่การสอนให้เรารู้จักความอดทนและความพยายาม ครูบางท่านอาจดุ แต่บางท่านอาจใจดี แต่ไม่ได้ว่าครูท่านใด ล้วนก็ดีต่อศิษย์เสมอ ในวันครู จึงไม่ใช่เพียงวันหนึ่งในปฏิทิน แต่เป็นวันที่ศิษย์ทุกคนจะได้แสดงความกตัญญู รำลึกถึงความเสียสละ และมอบเขาและมอบ ในวันครู จึงไม่ใช่เพียงวันหนึ่งในปฏิทิน แต่เป็นวันที่ศิษย์ทุกคนจะได้แสดงความกตัญญู รำลึกถึงความเสียสละ และมอบความเคารพอย่างสูงสุดแด่ครูผู้บุคคลสำคัญในชีวิตของเรา สำหรับกับผม ครูไม่ใช่เพียงผู้สั่งสอนวิชา แต่เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต หลายครั้งที่เราเห็นครูอุตสาหะ เตรียมการสอนทั้งคืน เพื่อให้ศิษย์เข้าใจบทเรียน หรือยอมเสียสละเวลาส่วนตน เพื่อช่วยเหลือศิษย์ที่ยังไม่เข้าใจ เนื้อหาสิ่งเหล่านี้คือเครื่องพิสูจน์ถึงหัวใจ อันเป็นยิ่งใหญ่ของความเป็นครู เพราะฉะนั้นในโอกาสวันครูปีนี้ กระผมอยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนได้ตั้งใจเรียน ประพฤติ ประพฤติปฏิบัติตน ศิษย์ที่ดีเอ้ยยะไอ้สัส ไม่ เพราะฉะนั้นใน เพราะฉะนั้นในโอกาสวันครูปีนี้กระผมอยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนให้ตั้งใจเรียนประพฤติตนเป็นศิษย์ที่ดี มีความกตัญญู และนำสิ่งที่ครูสอนมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณครูที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อพวกเรามาโดยตลอด สุดท้ายนี้กระผมขออาราธนาพระคุณศรีรัตนตรัยและสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดย ดลบันดาลให้ครูทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจเปี่ยม ด้วยความสุข และมีศิษย์ที่ดีเป็นความภาคภูมิใจตลอดไปครับ ขอบคุณครับ